กราบสบายดีสบายดีสวัสดี เอฟ ซี ฮาเบิร์ดสุขุสุคนเด้อ หรือสิเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศน้ำพร้อมเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนากระช่วงเช้าๆพ่อแม่พี่น้องเลย มาพบมาพ้อกันช่วง ห้าโมงปลายเนาะพ่อแม่พี่น้องทันหกโมงเนาะ วันนี้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้ฉวยโอกาสก็ได้มาตลาดนัดบ้านเฮาพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ก็สิพา เอฟ ซี เฮาทุกคนเนาะมาติดตามและรับชม ตลาดนัดบ้านเฮาวันอังคารพ่อแม่พี่น้องเลย วันนี้ก็สิเป็นจังใดเนาะหลายคนบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องพา เอฟ ซี เฮามาหาเลาะ หาเรียบเบิ่ง ของอยู่ของกินเนาะพ่อแม่พี่น้องว่ามีขายอย่างแน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ะมานี่ก็ พา เอฟ ซี เฮาไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิมีอย่างแน่เนาะเพิ่นขายก็ได้อันใดอย่างพ่อแม่พี่น้องเลยลางคนก็ขายทุกสิ่งทุกอย่างหั่นแหละเนาะ ไปไปติดตามรับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้องเป็นจังใดเนาะคนหลายหรือคนน้อยโอเคพ่อแม่พี่น้องไปพร้อมกันไปเลย โอ้ยโอเคแม่ค้าตาบานเคยซื้อซอยเพิ่นตลอดพ่อแม่พี่น้องเลย
อ่าเติมให้ตัวหนึ่ง
โดย
ค่ะคุณตัวซอย
โอ้ยจะอ่อนนี่เมียสร้าง
อุดหนุน อุดหนุนเพิ่นพ่อแม่พี่
โปรโมท
เอ้ย
น้องเลยเออเมียสร้างก็เป็นจังซี่เด้แม่ใหญ่เอ้ย
กันนะ
โอ้ยเมียสร้างอันนี้กินข้าวกับเอ็มร้อย
เนาะ เออ อ้าวว่าดอกกันนะหากก็ได้ยินเดี๋ยวนี้นะก็เอา
อืมวานนี่
ได้
อันนี้
เครื่องโลสามสิบห้า
โดย
เท่าไรนี่นะนาง
นะ
โดย
ตัวน่ะสี่สิบห้าแม่เอ้ย เดี๋ยวเครื่องโลจ้ะ
ชื่อไปไว้
อ่าตื่มให้น้อยหนึ่ง
เนี่ยไก่ได้นี่เนาะ
โอ้ยสิให้ไปตอนกับบ่ให้เนาะ
ตื่มน้อยหนึ่ง
เอ้ยปาดมือตัวเองนะนางเอ้ยปาดน้อยไร
เพิ่นตื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อปลาทูซื้อเพนซบพ่อแม่พี่น้องอุดหนุนเพิ่นบ่ได้มา
เอาหนึ่งเลย
อุดหนุนอุดหนุน
แต่หึงเลยเนาะ
สามสิบห้าใส่เศร้าหาสิบห้าท่อนสี่สิบห้า
โดย ซื้อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเคยช่วยเพิ่นเนาะบ่ช่วยก็บ่ได้
บ่ซอยก็บ่ได้ได้
ว่าเสียจริงมาแล้วว่าสิซื้อสิ้นหมูแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
คันบ่ซอยเพิ่นเอิ้นใส่โลด
กินไก่ได้เลย
โดย เอ
<laughs> ขอบใจเด้อ
อ โดย
ไก่ได้เลย
แล้วก็เด้อยิงแม่เด้อ
บ่ได้มา บ่ได้มาแต่หึงแต่โทโดนเลย กินกินมันก็ตอกตักแตนไปก็เลยเอาไปเปลี่ยนอาหารก่อน
เด้อ
<laughs> โดยไปซอยแม่ใหญ่สอนเพิ่นก่อนเนาะซื้อเข็บ <laughs> ว่าว่าว่ามาซอยก่อน มามาอ้าวสบายดีเด้อแม่ใหญ่เพิ่นเนาะเพื่อนเพื่อนเคยเคยลืมกันเพื่อนพี่น้าใส่ให้ข่อยแน่นึงเด้อ ข่อยสิซอยเจ้า
เออเพิ่นไปกินอันนั้นมานี่น่ะ
โตกินได้เออข่อยน่ะไปกินกับแม่ แม่บิวเพิ่นนั่นแหละแม่ลุงบิวเพิ่น
จะเฮ็ดมันแซ่บเด้อข้อยสิไปกินนำ
โดยเจ้าเว้าซื่อๆเนี่ยเจ้าสิไปพี่สัง
บ่ได้เว้าแหล้ว เออซื้อแล้วข้าวปุ้นนั่น
ซื้อแล้วนี่ข่อยไปซื้อผักต่อเพิ่นได้อีตาอันรถขายข้าวปุ้นนะเพิ่นขาย
เออนั่นแหละข้อยเว้าว่า
สามตองสิบบาทข่อยก็เอาได้ได้ข่อยอยากเนาะ
เออเอาโลด
โดย
เออขอบใจขอบใจ
ไปไปบาทนี่ขอบใจคือกัน
เจ้าสิออกหน้าเลยบัดนี้น่ะ
ข่อยมาส่งพ่อใหญ่เพิ่นสิไปธาตุไปอันบ้านธาตุเฮ็ดทำงานการที่กิจเพิ่นอันเก่าแหละ
เจ้าบ่ได้เมือเรือน เออเออๆ
เก่าคือเดิมเพิ่นนั่นแหละ วันนี้ข่อยมาส่งเพิ่นน่ะก็หาข้าวหาน้ำเพิ่นกินซื้อของกับข้าวให้เพิ่น
เจ้าสิเมือเรือนก่อน
ข่อยสิมื้อเฮือนก่อนข่อยสิย่างไปบาดนี้ก็สิพากันไปอยู่ตลาดใหญ่กับแม่ใหญ่เตี้ยเพิ่น
อ้าวเจ้าคือสิไปตลาดใหญ่ยังซื้อซะ
เออซื้อข่อยซื้อไปกินซะก่อน
เออ
ในเรียนว่าพ่อใหญ่เพิ่นอยากพันกินอยู่นี่นี่ก็สามรถออก
เอ อเมื่อพานกินอยู่นี่แล้วก่อนแล้วถามรถออกแล้วจั่งได้ไปตลาดใหญ่
โดย โดยโดย
โดยๆอ้าวสิไปซะกลับๆสบายดีขอบใจขอบใจ
อ่ะโอเคเด้ออ่ะสบายดีเด้ อโดย วันนี้ก็สำเร็จเรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องมาตลาดนัดหาเนาะ ก็ได้หลายอันหลายอย่างอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเลยโดย นะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็รถพ่อน้องเปียวเนาะมา เสี่ยวพ่อตาไปเฮ็ดงานพ่อแม่พี่น้องเลย ทีมงานเพิ่นคือเก่าคือเดิมเนาะ โดย เออพ่อใหญ่เขาไปหน้าแล้ว เพิ่นก็สิมาเจาะท่านกินข้าวกินน้ำได้พ่อแม่พี่น้องเลย ก็สิได้เริ่มมากำลังก้าวหน้ามาเฮือนเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ทีมงานพ่อตาเพิ่นก็สิได้ ไปเหตุการณ์เหตุงาน อยู่ ทางบ้านเพ็ญสิมบ้านธาตุห้างเฮาพ่อแม่พี่น้องเลยคือเก่าคือเดิมเพิ่นนั่นแหละเนาะ ตามเคยเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเลยโดย นี่เพิ่นก็จะได้ไปส่งลูกเพิ่นก่อนละว่าเนาะ เพิ่นยังบ่ทันได้มาหับดอก พี่น้องเอ้ย เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ มาตลาดนัดมานี่ก็ได้ อันนั้น ได้หลายอย่างแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ได้มาแต่หึงเลยหึงแต่นานนั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือเป็นปลาทูพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปลาทูกับสาวพันเป็นชบนี่ก็สามสิบห้าพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็แม่ใหญ่จันดาบ้านนาก็เบิดเงินหลายเติบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอันใดก็ยากเนาะอันใดก็แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวยากมากแพงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมันเดี๋ยวนี้นะเนาะพ่อมือนี่ อันนี้ก็คือแมงขนูนพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็คือสมพักเนาะห้าพันกีบ อันนี้ก็เตี้ยวโมยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ซื้อเอาเนาะกระปุ้นพ่อแม่พี่น้อง กระปุ้นนี่ก็สามสี่สิบพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิดเงินหลายเติบพ่อใหญ่จันดาบ้านนาก็ได้มานี่ ได้หลายอันหลายอย่างอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องเสียไฟฟ้าก็สี่สิบพันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สี่สิบสี่เนาะ เสียไฟฟ้าก็สี่สิบสี่ ซื้อกระเตี้ยมือก็หาพันกีบซื้อนี่ก็สิบพันกีบ ซื้อนี่ก็เศร้าพันพ่อแม่พี่สิบพันพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ซื้อเพิ่นซบเนาะเบื้องไรเบื้องเนาะ ผักสลัดสิบอันนี้สิบเศร้า สิบเช้าสามสิบ สี่สิบห้าสิบห้าสิบ ห้าสิบแล้วก็ หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ แปดสิบพอดีเก้าสิบพ่อแม่พี่น้องเก้าสิบพอดีเซนเนาะ เซนเซนแล้วก็ เซน แล้วก็เป็นเซนสิบ เซนเช้า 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 แล้วก็เซนเช้าห้า อันนั้นเซนเช้าเซนเช้า อันนี้สิบพัน เช้าสิบเช้า สามสิบสี่สิบห้าสิบ ห้าสิบพอดีเป็น หกสิบ หกสิบพอดีเป็นเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบพอดีเซน เซน เซนแล้วก็ เซนสิบเซนเช้า พอดีเซนสามสิบเป็นสี่สิบ เซนสี่สิบพอดีเซนห้าสิบเซนหกสิบเซนเจ็ดสิบเซนแปดสิบเออเบิดเซนแปดสิบเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แม่จะด่าบ้านนามานี่ หลายอันหลายอย่างมีผักสลัดข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเค็บ แมงขนูนปลาทูในถั่วดิน สมผัก เส้นซบ ป๊าด พ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่ะวันนี้ก็สำหรับคลิปนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขอลาพ่อแม่พี่น้องกันเด้อเนาะ เบิดสุขุสุคนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปก่อนเนาะคลิปหน้ามาพบกันใหม่คือเก่าคือเดิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาแล้วก็อาจจะพาเปิดพาเบื่อเนาะช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเบิ่งให้จบให้สิ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านผู้เข้ามาติดตามและรับชมช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮามาตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อย่าขวมโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งแล้วก็ได้ ช่องแม่ใหญ่จันดาบ้านนาเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่ให้ขวมโฆษณา ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนาเนาะขอขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ขอให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจักเถื่อเนาะทำการงานกิจได้ขอให้ราบรื่นขึ้นกว่าเก่าเด้อเนาะ ให้ร่ำให้รวยบ่ให้ช่วยจักเถื่อ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วว่าผิดพลาดอาการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าม่วนบ่นวนหูก็ตีเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยจะดาบ้านนาก็ยังซ่องน้อยๆอยู่ได้พ่อแม่พี่น้องยังบ่โด่งบ่ดังเนาะ เป็นจังใดเด้อพ่อแม่พี่น้องสิโด่งสิดังเนาะ เป็นจังใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดได้ใดเนาะ จากความสิว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าพ่อแม่พี่น้องเฮาบ่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ก็เป็นไปบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ถ้าสามารถติดตามรับชมอีกคลิปต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอว่าสบายดีเด้อ
ให้หลานนี่ให้หลานเบิ่ง
อ่าคนขายแมงขนุนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอานี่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  เอาเอาเอา
โอ้ ผูกแมงขนุนเนาะพ่อแม่
เออ
ให้หลานนี่ชื่อเก็บเอาลูก
พี่น้อง อืมแล้วก็เอาตัวน่ะถุงใหญ่แท้ตัวน่ะ
อันนี้มาบัดนี้
ขายก็เออเขาได้เบิดค่ะ
เอาเหมา
แสนหนึ่ง
เออพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเบิ่ง แมงขนุน
งามเนาะ
อืม
ของ
เอา ถ้วยแล้วก็เนาะ
ของดีไม่หน่อยบ่
บ่ถ้วยสิบพันบ่นั่นน่ะ
ถ้าไม่โค
พันนะ
โดย โอ้บักหลายใส่กระสอบมาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหุ่มให้แมงขนูนน้อยเนาะ
เอาเอา มีแต่ขี้เหงื่อตื้ม
เออ
เบอร์ห้าสิบพันก็เออ
ชื่อนี่ สั่นไป
โอ้ตื่มกับอะไรนึง
เอา
เอ้า ท่านสิว่ามาเอาหม่องมันละติ
ตื้มเนาะชอบโตทักโต
เอามามาให้แน่ถุงหนึง
บอนมันเห็นเนาะดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
มันเห็นเนาะ ไปตู้ไปมาบุย
เอามาให้ในถุงหนึง
โอ๊ยกูรู้ว่าอะไรเนี่ย
เอามามากับแม่แซง
อ้วน บุยอยู่
ชื่อนี่กูว่าสิ
เออบ่เพิ่นว่าบ่เพิ่นว่า
โอ้คนมันอยู่ดีกินดีเฮ้ยชิดะ
กูว่าสิเมื่อก่อนเพิ่น
อืมนะ
บ่เห็นคนหมู่จะแช่จะคือมันสิเบิดแล้วว่าถามก่อนว่า
ตืมแน่ นี่มีแต่ใบตองมาตืมหมูเลยชุ
โอ้ย
ชมมันเนาะ
บ่เอาน้ำก๊กหยังอันนี้น่ะ
เอา เงินนี่
เอ
เขาไปก้านได้
อ เอามาให้ข่อยแน่ถุงหนึงอีก
นี่ กินบ่ไหว
สิบพัน
นั่น
บ่แน่นะบ่แน่ชอบนึงข้างใน
กองอัน กองอันเนี้ยอยู่ของไพศาล
ตอนมาสิ
คือว่ามีแท้บ่ทางนี้ทางเฮาคือบ่มีเนาะ
มันชื่อบ่มันชื่อ
ตัวเลอนะ
เออมันชื่อ
อืมของกันก็ยังไม่ได้ทอนเด้อ
ซอน
ยังมาทอนบ่
อืม
อืมไม่หาชิป
เอามาเอามาอย่าเอาขี้เหงื่อได้เด้อข่อยนะ
โอ้ย กินเพราะว่าอยากชื่อดอกเอาดีดอกก็
ของนั่นก่อน
เออเต็มแน่ตื้มแน่กินจังแซ่บน้ำมกน้ำใจน้ำก็จะสิดออกอยู่ได้นะจะขายเป็น
เป็นนะนี่ เป็นได้ใบนี่เป็นนะ โอ้ยเอ็งไม่เขาก็ยันตาโกนของเขาเนาะ
อู้โกนกันโกนให้ไปสั่งสิโกนไปสั่งแหละ <laughs> คำเบ้าเจ้านะ
ยัง
อืม อ่าสบายดีเด้อไอ้จันเอ้ย
เออคนน่ะอายเด้
เอา เอ้ยมาไว้
น่าอายคนนะ
เอาสิเอาเงินให้เจ้านี่เฮาบ่ได้ไปหาเจ้ามื้อนั้นน่ะเอ้ย
ได้เลยได้ ได้แล้ว
เอามาไว้มาไว้ ไอ้จัน
บ่
เอาบ่เอาบ่นี่เลยห่วย เฮาเลยไปหาเจ้ามื้อน่ะเฮาช่วยแต่เฮายังบ่ได้ลืมเฮาบ่ได้ลืมเอ้ยเอา
อ่า แล้วแหละเออเออเออ อ่าขอบใจ
ให้ผู้เดียวมีเดียวอยู่ดีมีเฮงเนาะเออ
เขาก็พูดเดียวไม่เดียวเด้อเจ้าก็อยู่ดีไม่แหงหาเงินหาคำก็ได้กว่าเก่า
อยู่ดีมีเฮงเออคือกัน เฮาว่าเฮาบ่ข่อยบ่ได้ลืมเพราะมันหลายเวียกเฮาผู้เดียวเฮาเอ้ยเอ้ย
เลยเออแม่นแม่น
อันเพิ่นก็ไปเฮ็ดเฮือนอยู่ผู้บ้านธาตุพุ่น
อืม
เฮาก็เลยอยู่ผู้เดียวเฮา
บ่ถามถ้วยชาวห้าบัดไทยผู้นั้นคือไทยถ้วยชิปนะดิ ใช่ นะดิ
ติ
ฮะดิลานเฮานี่ เจ้าคือพี่เธอเขาถามถ้วยชาวห้าว่ะ
เออ ขายบ่คือกันเนาะเพิ่นนี่
มาตื้อไปแม่อ้ามตื้อพอเราห้าพันแล้วก็แล้วแล้วนะ สามถ้วยนะ
ยังบ่เบิดเลยพี่น้องเอ้ยแมงขนุนเนาะ
เจ้าก็ตื้อพอเราห้าพันเข่า
สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ชื่อหลายชื่อหลายชื่อบนชื่อ
ฮะดิสามถ้วยสามห้าแล้วให้ให้เราสามห้าก็สาม จ้าไปคิด
เว้าคือแท้เนาะ สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคน อืมขายผักขายหญ้าขาย ของขายเค้กขายเบิดทุกอย่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านเฮาตลาดนัด คนก็ขายผู้ขายหมากขายเสื้อผ้าหน้าแพรขายมีทุกสิ่งทุกอย่าง ว่าไผมีหยังก็มาขายร่วมกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย อืม อืมหลายอย่างเนาะ
มันมีสิบสองอัน ตัวนั้นก็แม่นสิบสอง เจ้าห้าหกเจ็ดสามเจ็ดสามสิบเจ็ด
พี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ตัวนี้แปดสิบห้าสิบห้าใส่สิบสามห้า
เออไปหาสบู่มาตึง
สามห้าสามสิบเจ็ดพัน
เด้อนายถั่วดินใส่ถุงให้แน่
เจ้าเจ้า
ตุ่มเท่าเลยอันนี้
น้อยแท้
สิบพัน
เจ้าก็นับสิบสองอัน
บ่เอาไปยังหลายแท้มันจึงได้ใช้หลายรถ
เอาหลายใส่หลาย
บ่บ่ได้มันจะเอาแบบนี้มันก็ใช้อันเดียวได้ว่ะ
ต้นเก้าสิบ
มาเป็นนัวกับอันนั้น
สิบพัน อ่าใส่นายถั่วดินเจ้า
สิบพันกับใจ
อืม
โอ้ยไปตายใช่น่ะ
อืม
นะ
ไปหากินจะป่าทั้งยากเลยนี่เฮ็ดชื่อกินนี่หยังก็เฮ็ดคือคนรวยนี่
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบ
โอ้
กินน้ำไม่
ต้นเก้า
ย
ยังชื่อ
ใส่ได้เนาะเนาะใส่เงินนั่นไปหาตะกี้ได้เนาะ
สิบ
ปันว่าอันปันว่าอันว่าซื้อแต่เพิ่นเนาะ เฮ็ดคือซื้อแต่เพิ่น
เฮ็ดคือคนรวยแล้วบ่มีก็ซื้อกินแล้วหยังก็ได้
สร้างเป็นแท้บ่ โอ้บ่ซื้อสิได้กินเนาะ
แม่ว่านะ
อืม
ไผสิให้เรากินบ่
เลี้ยงเขาใหญ่ตาม
บ่เอาอ่ะ
นี่บะนี่บะแม่
กินสมพักก่อนพ่อแม่พี่น้องอ่ะสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องขายข้าวเปียกขายส้มผัก
เออขายสมผักขายกุ้ง
อืมเออกุ้งเจ้าบ่เออ
เออ ขายกุ้ง
เท่าไรได้กุ้งเพิ่นนี่เนาะ
สิบพัน
เปิดได้พ่อแม่พี่น้อง
สามละสิบพัน เออมาซื้อเด้อ
ที่มันจะทงจ้ะ
ได้ดองตื้มให้เด้อ
เออ
เออเออขอบคุณขอบใจหลายๆ
อยู่ได้เขาก็ว่าชื่อและชื่อบ่
เงินหยังอะนะ เออเพิ่น เอาให้ดอกนั้นน่ะเออขอบใจขอบใจ
ใจขอบใจ
จ้า ที่ไม่ขนน ที่ส้มผัก คนก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องว้าหลายเด้อ เฮ็ดสุกุสู่คนขายปิ้งไก่ขายหนังเค็ม เอ้อ พ้อกันอีกแล้วสบายดีไปตุ้ย
สบายดีเด้อ เอ
โดยจะมาขายไปสั่ง
อ บ่ได้ขายหยังมาซื้อนะ
ว่าได้ชื่อชื่อว่าขายเฮ็ดนางฟ้า
ซื้อขนม แม่ใหญ่ขาย
เออใช้ได้เบิดแล้ว
โหยังอยู่ยังสองสามถุง
อืม ก็สิซื้ออยู่ว่ามันเลาะไปก่อนกินข้าวปุ้นมาบ่ข้าวปุ้นนี่เนาะมาอยู่เนาะ
เออ
สบายดีเด้อ
สบายดี
อ้าวเพิ่นยังบ่ได้เมือบ่โดยเออยังเหิงนานน่ะดี
ยังยังยัง บ่แล้วก็รอเพิ่นเนาะน่ะ
เออ
เดี๋ยวใส่เมียเรากินบอกว่าจานนี้กัน
เอ้ ย เป็นแต่เพลงตะได้ตะแล้วหลานกัน
ที่เดียวเออมาค่ะชื่อนะ
บ่มาซื้อบ่ได้มาขายหยังอันนั้นจังว่าเป็นแต่เพลงเหรอเป็นตะป้อยตะแป๊ว
สาวแล้วก็จนใหญ่เนาะ บ่ปะ จนใหญ่แล้วลูกสาวก็อ้าวบ่นาง
เอ้ ยแต่คือสาวเพลงสาวหยังเนาะทางนั้นเนาะ
ลูกเจ้าดีบ่
ลูกกัน
อ้าวลูก
คนเดียวนี่เด้
คนเดียว
เออ
ก็ลูกก็ดีเห็นแล้ว ก็คือบ่คือนะก็จะสิถามนะ
เนาะ
ที่เมื่อมานี่เมื่อนอนใน
มาแต่เฮิงนะ
เอ้
อีเปิ้ล
ย
มาแต่เมื่อวันที่เช้า
อืมเฮิงมาสิกลับ
มันบ่ได้เมื่อง่าย
สิกลับนี่แหละว่ารอแท้ที่ว่าเต็มเลยรอเบิดมือว่านี่ว่าว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้มื้อนี้แต่ตอนเห็นน่ะ
เฮ้ย
มันสิกลับเพิ่น
ป้าวันเราอ้วนเนาะบัดนี้เนาะ
ยังนมอยู่ติ
แต่ตอนนั้นจอยเนาะ
ยังหนุ่มกว่าป้าหอมอีกเนาะป้าหอมป้าหอมเราอยาก
บ่นุ่มเลย
อ่า
จ่อย
อยาก
เว้ากัน
เราเป็น
เหี่ยว
สู่เจาะย่อง
เออ บ่เหี่ยวได้เนาะเออ
บ่น้อยเจ้าเบ่งกว่าป้าหอมอยู่
แม่นแล้ว
เองว่าสิมาเบิ่งห้านน้อยเพิ่นสิดอก
โอ้ยพ่อใหญ่เพิ่นนั่นซื้อเบี้ยมาหุง
ห้างเพิ่นน่ะไปสิทุบอยู่
โอ้จัดสัตว์สะอึดเนาะ
สิทุบไหมบัดนี้
บ่คันมีคนขายเนาะจังเฮ็ดตัดผม
อืม
อืมอนามัยบัดติ
บ่บ่
พอจนหอมมาช่างมันเหี่ยวเนาะเฮ้ย
ป้าหอมมันเราอยากอันนั้นเนาะ
มันบ่ได้แบบนี้ละ อืม
เราอยากเหี่ยเราเป็นพยาธิแนวจ้ะ
โอ้ถุงงามแต่เฮ้ย
สาวนักร้องเนาะ
โอ้ยมาหาถุงกันเนาะแม่พี่น้องบัดนี้ป๊าดเด้อ
ไปยังอะนะ
ขายเกิดขายกระเป๋าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะทุกสิ่งทุกอย่าง ประมาณนี้คนบ้านเฮาแต่ถึกใจแต่ถึกใจก็เอาเนาะแม่พี่น้อง
มามามื้อนี้แล้วตอนเช้า
ได้หลุดได้ไล่จนมาไล่ตาแม่พี่น้องเอ้ยเนาะไล่ไปสั่งลุงเอ้ยเอาประตูก็มา
เขาไปบิวเขามาบอก
บ่เฮาท่านเฮามาก่อนเดี๋ยวสิมาอยู่ดอกมานี่น่ะเพิ่นสิไปพุ่นเด้ถุงก็งามงามดูตะเลย
บ่เห็นติ
ซื้อกระเป๋าจ้า
โดยสบายดีเด้
กระเป๋าราคาส่งเด้อ
อพ่อแม่พี่น้อง โดยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาซื้อเด้อเนาะเพิ่นค้าขายส่งขายไทยเพิ่นขายกระเป๋าพาย
จ้า
เท่าไรเด้เนาะ
กระเป๋าจ้าราคาส่งราคาส่งตัวนี้แสนสี่งาม
งามแท้ เออแสนสี่เลย
อยู่ห้านสองแสนห้าไปได้ฮะ
แม่นขายเนาะ
เลือก เลือกเอาเลยตัวนี้
สี่แสนห้าพี่น้องเอ้ยเนาะมันในกระเป๋าเพิ่นมีถุงนอก
บางงานก็ขายแสนแปดตัวนี้ สายมันก็สั่นเลย มันมีสองสาย
เออมีสายใส่หูตัวนี้พร้อมเด้นี่เด้มันมีสองวะพูดตะปล่อยกระเป๋าก่อนพ่อแม่พี่น้องตัวนี้น้อยกว่า
เป่างามเด้ได้มา
มาเอาแม่มาเอากระเป๋างามไม่ไว้
พูดตะปล่อย
ขายได้ได้
เดนี่มันมีสีนี้
เออขายได้ไหน
สีแดง เลือกเบิ่งก็มีเลือก
ผู้สาวเพิ่นให้จะขาย
นี่เราขาย
เออชื่อบอกไม่ชื่อบอก
เออ ซื้อกระเป๋า
มีเงินใส่จ้ะ
โอ้ยกิ ร้อยหนึ่งก็ใส่เด้อนะป้าเอ้ย
ขายแน่
เลือกเบิ่งมันมีราคาต่างกันไหมราคาบ่คือกัน
ราคาบ่คือกันติ
แม่น มีตัวถูกตัวแพงแต่ว่าก็บ่แพงส่ำร้านค้าถูกกว่าร้านค้าตลาดอีก
อืม
เขาขายราคาส่ง กุชชี่แสนหกก็ได้ แม่นอยู่ห้างสองแสนห้าพอได้กุชชี่ฮะ ตัวนั้นห้าสิบห้าก็ได้ ห้าสิบห้า
เอาเห็ด
ได้แบบอยู่ได้แล้วก็ งามอยู่ เอองามอันนี้ พอดีพอดีพายตะปูตะปอย
อยู่ห้างแสนแปดนะแม่รุ่นนี้ แสนสี่ มีสองสาย
แพงเขา เนาะนะ
มีสองช่องมีสองสาย ห้าสิบบอก
ซื้อกระเป๋ากันเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โอ้ใส่ใส่พอดีว่าใส่เกือบปลาสลามมา <laughs> ผู้หญิงด้วยผู้ชายก็
บ่มีเงินใส่เลย
อ่ะ ซื้อกระเตี้ยวมวยซอยป้าใหญ่เฮาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นมาขายหน่อไม้ถุงหนึ่งกับกระเตี้ยวมวยเพิ่นเนาะ
มืดเลยของบัวเบิดแล้ว
อันนั้นก็คือสิเป็นอันมักเล่น
ของเล่น
หมู่เพิ่น อ่าเอาใส่ถุง
ของบัวนางมือเพิ่นเบิดแล้วนาง
เออ
นางสาวพัน เออกลายไปจนจกจนแจกไปที่ไหน นางมา
เจ้ากระแจกก็คะแนนมีขายก็
อักแล้ว มันนี่ของบัวสิลงหลายเติบอยู่ปั๊บอีนั่น
แค่สาใบเพิ่นเด้ซะ
สบายจังไปทางไหน
อืม
ขอบใจขอบใจเด้อ
อืม
มาจุดจอกจุดแจกที่สิเข้าบ้าน วันนี้เห็นไม่เห็นหลายเติบกับมันเป็นสะใหญ่น้อย
อืม
ก็จะชุดจะหาน้ำเพิ่นนี่แหละ
โอเคค่ะพี่น้องประมาณนี้เนาะ ขายเสื้อผ้า โอ้ว พ่อใหญ่ขายอันเฮ็ด
มันหักแล้วจังว่าบ่ทันเฮ็ด
สบายดีเด้อเบิดแล้วมาคันกระตาเป่าแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ย ค่อยนางงามแท้เฮ็ดถุงน้อย
ไป
เป็นแต่แพงเนี่ยแต่ปล่อยอยู่ เอ๊ เป็นแต่แพงนะพ่อแม่พี่น้องกระเป๋า
เออผมมือมือหน่อยมือร้ายตัว มือหน่อยมือร้ายมือ ไปใหญ่ แม่ตัวใหญ่ ก็ได้ตัวใหญ่แต่น้ำมูตัวที่จะบ่ายนี่แหละ เดียวไปก็เห็นมึงนี่ขาวไปเอาแม่ น้อย
ซื้อถุงก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องซื้อถุงพาย ตัวจับกินนี่คืองามแท้เนาะ ตัวจับกินนี่ตัวน่ะตัวสี เออ
นี่บ่ ตัวนะ
ตัวนี้ตัวนี้ที่ข้างมืออามาหน่อยที่ข้างมือน่ะ บ่พุ่น บ่กายมันยังบ่ต้องกาย
นะนี่นะนี่นะ
เออ <laughs> เฮ้ยคักอยู่เนาะ คือแต่มันน้อยพุ่นวะ ก็จะมีสายเดียวเนาะ
ใช่มันหลาย
คือจะแบบว่าสลับพายนะ มันได้มีสองหูเลยเนาะพายสิ พอดีเลยพี่น้อง เท่าไรได้อันสามอันนี้
อยู่ตลาดแสนเจ็ด
แม่นแล้วแม่กำลาแล้วเราขายส่งทำขาส่งได้ งามอยู่ มีแต่อันเดียวใช่ป่ะ เออตัวนั้นก็งามอยู่น่ะตะเกาะไว้ พูดพูดก็งามอยู่
ใส่อย่างนั้นเบิ่ง
ก็ปล่อย จะติดใจเลย <laughs> ว่างามนะเดี๋ยวไก่นะงามนะมือน่ะ <laughs> งามอยู่ แบบว่าเขาพายอ่ะ คนบางแต่เช้าท่านเนาะแม่พี่น้อง ขายปลาเด็กแม่พี่น้องขายเท้าขายหมักเล่น มีอยู่เอ้ยพอได้กินอยู่ ยัง ปลาเด็กนัวซ้ำน่ะซื้อซอยเพิ่นนี่ว้าหมักพริกเป็นแต่แพงเท่าไหร่ <laughs> เอื้อยใหญ่เขาขายหมักพริก <laughs> เอ้ย ขายดีเด้อพี่น้องกองเท่าไรเพิ่นเฮ็ดอันนี้ อ๋อสับสิกิน มากเท่านี้มือนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยหมักพริกเพิ่นบางแน่ ความงามน่ะพริกก็งามคือคนเนาะ ถั่วหมักเทิง เกลือหมักแข้ง หมักพริกสุก ขายหมักโมขายเข็บพ่อแม่พี่น้องเอ้ยขายหมักม่วงขายผลไม้ นี่ก็มารถข้าวปุ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ข้าวปุ้นรักสามเฮามาคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องโดย หลายได้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สิบพันบ่นี่นะ
สิบห้า
โลนึง
อันนั้นสิบสาม
<laughs> เจ้าอยากกินกำไรเนาะเจ้านี่
เอาเชื่อก็ผู้นี้เอาสิบห้ามาสิบห้า
<laughs> เอ้ย เงินกันคือเพิ่นอยู่บ่
อืมนั่นคือนี่ว่าให้
บ่มีผักสลัดเนาะสลัดข้าวเมาจนหมด มาสวยเด้ออยู่ไร่อยู่นาบ่ เออ น้ำข้าวปุ้นข้าวปุ้นมันก็ยังหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นขาย ปุ้นข้าวปาก
หลายเดือนเติบเลยเจ้า
ใส่ไฟก่อนพี่น้อง
ใช้ตัวมาไปยามใดมาบัดสิไปส่งเอายังอยู่
<laughs> เอาก็ว่าเขาหึงอยู่
สี่สิบสี่พัน
เออหาเงินกันเนาะบัดนี้